อันนี้เป็นผ้าโสร่งไหมบ้านนะครับผม ทุกท่านนะครับ ยังมีเหลือนะครับผมอีกไม่กี่ผืนละนะครับผม หกคำแบ่งไว้ใช้ด้วยนะครับผมบางส่วนนะครับ เดี๋ยววันนี้เดินทางเมื่อวานนี้ทำเข้าแผ่นเนาะ จนค่ำก็เลยไม่ได้ส่งนะครับผมส่งไม่ทัน ท่านใดสนใจอยากนำไปใช้ก็แจ้งหกคำได้นะครับทุกท่าน มันเป็นไหมบ้านนะไหมบ้าน ไหมน้อยสาวมือนะครับผมท่าน เส้นจะเล็กละเอียดมากเลยนะครับผม เป็นงานทอแบบรุ่นโบราณนะครับผมรุ่นนี้นะครับผม สีก็แบบโบราณเลยนะครับผม สีกลมกล่อมดีนะครับผมรุ่นนี้ อีกผืนหนึ่งนะครับผม